มันรถหมดนะคะ ก็เลยขอความช่วยเหลือด่วนนะคะ คนขับรถผ่านทางมา แม่ดาก็เลยขอความช่วยเหลือด่วนนะคะ เขาก็ใจดี จอดนะคะ เดี๋ยวเติมให้ค่ะ เดี๋ยวเติมให้ค่ะ ฮะ
น้ำกันบ่อันนั้นก็
ไม่เติมให้เขา
อันนั้นบ่เติม
เติม ขอบขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ คอยน้ำมันเบิดแล้วคอยก็เลี้ยวงกงกซ้ายแลขวาคือไกลแท้จะไปหน้ากับสิไกลมาหลังกับสิไกล คอยก็เห็นเขาขี่รถไกลมากจืดคอยก็โบกว่าขอความช่วยเหลือหน่อย <laughs> แล้วก็เลยแล้วก็เลยบิดไปไกลแล้วแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วแล้วก็แล้วก็ว่ามาพี่มันไกลกว่าแล้วว่า
อืมก็กลายไปแม่นนี่ดอก
เออมาพี่ไกลกว่าโอ้ยคันแม่นั่นข่อยก็จักสิย่างไปทางไหนแล้วจักสิย่างลบหลังจักสิย่างไปหน้าแล้ว
ไก่กว่าคือว่า
<laughs> ข่อยฟัง
วาริจิตนะครับ ในเวลานี้นะครับเอามารับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้าคำสาหนึ่งพัน
อ้าว
สองพัน
โอ้
สามพัน
โอ้
สี่พัน
โอ
นะค้รับสี่พันบาทนะครับ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะพี่สมรชัยพรที่ยังไม่ทิ้งป้าคำใสนะคะก็รับเงินมาแล้วนะคะก็คือ สามพัน บาทนั้นก็เป็นกางเกงนะคะ อ่าสิบตัวนะคะแล้วก็อ่า หนึ่งพัน บาทนั้นก็เป็นอ่า ลำขอพร ให้แก่น้องสำราญชัยเดชนะคะที่อยู่อเมริกา คือเขาป่วยอยู่เขานอนอยู่ในโรงพยาบาลก็ขอให้เขาหายนะคะก็ ครอบครัวของพี่สมรขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาที่ยังไม่ทิ้งทุกคนที่อยู่ในโคกหนองนานะคะถ้าคนไหน ตกทุกข์ได้ยากก็พี่สมรก็ให้ทุกอย่างนะคะก็ขอบคุณขอให้บุญหนุนนำ บุญกุศลที่ครอบครัวของพี่สมรชัยพร สำราญชัยเดช แล้วก็อีกคนหนึ่งอะไรเนาะ ลืมแล้วค่ะ <laughs> ก็ขอให้ครอบครัวของคุณจงมีความสุขความเจริญ ปลอดโรคภัยไข้เจ็บขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง อีกอย่างหนึ่งก็เหลือที่พี่สมรสั่งมานักหนานะคะให้ไปซื้ออ่าปลาไหล อ่าให้ไปซื้อปลาไหลปล่อยแต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อจะไปดูวันนี้นะคะไปเมื่อวานนี้มันไม่ได้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ
นะค้รับก็จ่ายไปแล้วนะครับสำหรับ
สาธุสาธุดีใจด้วยนะคะ
เงินของพี่สมร
ครับ
นะครับชัยพรนะครับที่ฝากผ่านช่องหมวดพื้นเดอร์มาใช้หนี้ค่าเครื่องป้าคำใส กับ ค่าลำขอพร คุณสำราญ ชัยเดชครับต่อไปเราก็จะไปใช้
อ๋อ
หนี้ค่าเบี้ยผักหวาน
อ้าวเบี้ยผักหวานอยู่ไส
ย่าอาชิกกอกนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ
อ๋อ
ตามมานะครับ
แล้วก็เมื่อวานเห็นให้น้องน้ำมนต์ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว
แล้วก็เอ่อเพื่อนระบุมา
นะฮะ นะครับ
น้องน้ำมนต์ก็ให้ไปแล้ว
เมื่อวานตอนเย็น
เป็นค่าบัตรเข้าสวนน้ำพัทยา
สวนสนุก
โอ
สวนสนุก
ครับ
จำนวนห้นึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนะฮะ
จ่ายไปแล้วนะครับ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ก็จะไปจ่ายให้
ยาชี
ยาอาชินะครับค่าเบี้ยผักหวาน มาปลูกที่โคกหนองนานะครับนาลุงพลป้าแตน
ครับ ครับผม
นะครับไปด้วยกันนะครับ
โอ้
โอ้ก็ได้สี่นาทีนะบอก
เออ
สาธุสาธุเนาะพี่สมพี่เพชรสมร
เราอยู่บ่เนี่ย หรือเมื่อก็กอกแล้ว
ใคร
พี่เพชรสมรชัยพรนี่
ยาอาชิ
ยาชิ
ช่างดีอยู่อยู่ที่ครัวที่ครัว
อยู่อยู่ที่โดมเลย หรือครัวบ่
เราบ่ทันมาโดมบ่
ครัว
เมื่อกี้เห็นเดินมาโดม
จ้าคอยยังไม่ได้ไปเดินมาโดมแล้วบ่นั้นก็ไปปะ
เออมามาโดมไป ตามไปอาชิกกอกนะครับจำนวนหนึ่งพันบาท
จ้า จ้า
ถูกต้องเนาะ
จ้า
โอ
เดี๋ยวบัด้มาพูดแล้วคนยังหลับมาคือเบาะลาวนี่เด้อเราโทรมา
อ่านี่นะครับ
บ่พออาชี
จ่ายแล้วครับหนึ่งพันบาทนะครับรับไปแล้ว
มา ค่ะขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพรที่ซื้อเบี้ยผักหวาน
อืม
เราจะเอามาปลูกนี่แหละบ้านป้าแตน
อืม
เพิ่นว่านะ
ครับนะครับก็
โอ้
จ่ายให้ย่าอาชิแล้วเด้อนะครับคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะครับ
ค่ะ
พี่เพชรสมรชัยพรนี่ช่างใจบุญใจกว้างเนาะช่วยทุกคน
ค่ะ ช่วยทุกคน
ก็กระบอกของแม่ดาก็ช่วยไปสิบโล
แล้วเห็นหน้าตาเป็นยัง
ยังไม่เคยเห็นค่ะ
เจ้าเนี่ยไม่ได้ไม่พัฒนาเลย
เอามันไม่ได้ได้เนาะ
ค่อยไม่มีไลน์
ไม่ได้ลาย
เงินเงินเดือนเขาเจ้าน่ะ ที่ไปอยู่
อยู่พุ่นน่ะ
ใจดี
สหรัฐน่ะเขาให้เดือนละ พันหนึ่งร้อยเหรียญ
เออเพราะว่า
ต่อเดือน
เออเขาเขาช่วยทุกคนอย่างแม่ดาก็ช่วยซื้อกระบอกสิบโล
อืม อืม อืมเพราะเป็นอย่างเราจังซอย เพราะว่าเราเคยเป็นโรคหัวใจเข้าโรคเราตายแล้วว่าถ้าโรคหัวใจเราไปโรงพยาบาลเราคืนมาแล้วเราเทศบุญยังไงเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ จ้าสาธุขอให้อายุมั่นขวัญยืน
อืมให้ผู้นั่นให้ผู้นี้เออ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แม่ดาก็จะมาเล่าถึงเรื่องที่มัน เกิดขึ้นระหว่างทางที่ ไปรับน้องนาเดียนะคะ แม่ดาก็งงงคิดคิดอยู่ว่า ขับรถไปอยู่ดีๆ ทำไมรถมันถึงดับ ถ้าว่าน้ำมันหมด ถ้าว่าน้ำมันหมด แต่แม่ดาเคยเติม เคยเติมที่ปั๊มปตท.หรือว่าปั๊มใหญ่ นาเดียบอกว่าไฟมันกระพริบแล้วเนาะ แต่มันยังไม่ดับนะ รถไม่ดับนะ ไฟมันกระพริบแล้ว บอกว่าเติมน้ำมันได้แล้วนะ ก็ไปเติม ก็บอกว่าเติมเต็มถัง เขาก็เติมให้เต็มถังก็ ร้อยแปดสิบบาท เนาะ ร้อยแปดสิบบาท แล้ววันนี้ ขับไปอยู่ดีๆ ขับไปอยู่ดีๆ รถดับ กลางทางเนาะ รถดับกลางทาง แม่ดาก็คิดว่า เอ้า น้ำมันหมดหรือเปล่า ก็คิดว่าจะไปเติมปั๊มทางข้างหน้า เพราะว่าแม่ดาเร่งรีบเนาะ เพราะว่าแม่ดาเร่งรีบ กลัวไม่ทัน อ่า ไปรับหลานเนาะ เพราะว่าแม่ดาออกไปช้า ปกติก็จะไปสามโมง น้องนาเดียเลิกสี่โมงเนาะ แต่ว่าน้องนาเดียบอกว่าวันนี้จะเลิกสามโมง ก็เลยว่าสองโมงจะไป แต่ทีนี้แม่ดาออกไปนะสองโมงครึ่งแล้วนะ เพราะว่ามัวแต่โหลดคลิปอยู่เนาะ มัวแต่โหลดคลิปให้มันเสร็จ เพราะว่าคลิปก็ได้น้อยนะคะ คลิปก็ได้น้อย เพราะว่าต้องไปรับไปส่ง มันก็เลยไม่มีเวลาทำคลิป แล้วก็เราก็อยากจะทำ อ่า หน้าที่ของเราคือดูแลต้นไม้ดอกไม้ด้วยเนาะ ก็เลยช้าออกไปช้านิดนึงนะคะ ออกไปบ่ายสองครึ่ง ก็เลยเวลาเร่งรีบเร่งด่วน ก็เลยไม่ได้ คิดว่าเติม คิดว่าเติมไว้แล้วเนาะ วัน วันนั้นก็เติมเต็มถังไว้แล้ว วันก่อนนั่นนะ ก็เลยว่าเออ ไปรับน้องนาเดียขากลับก็จะเติมน้ำมัน ทีนี้ขับไปอยู่ดีๆ รถดับ อ้าว แม่ดาก็ว่าน้ำมันหมด ก็เลยโอ้ย มันดับระหว่าง อ่า ถ้ามันดับใกล้ปั๊มน้ำมันก็ดีหน่อยเนาะ แต่ว่าอันนี้อยู่ไกลนะคะ อยู่ กลางทุ่งนาเลยนะ ไม่มีบ้านคนด้วย แม่ดาก็เลยตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีเนาะ ถ้าเราเข็นแดดก็ร้อนนะ บ่าย บ่ายสองครึ่งเนาะ แดดแรงมากเลย เพราะว่าใกล้จะถึงเมษาแล้วนะคะ ก็เลย แม่ดา แม่ดาก็เลยตัดสินใจเห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมา ก็เลยขอความช่วยเหลือเขาบอกว่า ขอความช่วยเหลือหน่อยรถน้ำมันหมด นะ ตอนแรกก็ว่าจะให้เขาอะไปวิ่งไปซื้อน้ำมันมาให้ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเออเข็นไป ก็เลยเขาช่วย ช่วยดึงไปน่ะนะ ช่วยดันไป ก็เลยย้อนกลับมาที่ปั๊ม ทาง ทางนี้มันใกล้กว่าเนาะ ก็เลย ย้อนกลับมาเติม ค่อยก็เลยบอกว่าเอาเต็มถังนะ เนาะ บอกว่าเอาเต็มถัง เขาก็เติมให้ เอ้า เขาบอกว่า อ้าว ทำไมถังมันน้อยจัง ทำไมถังมันน้อยจังได้แค่แปดสิบบาทเองแม่ดาก็เลยนึกว่าเอ้า ก็เลยงงก็ยังคิดไม่หายว่าทำไมมันเกิดเรื่องแปลกๆ เพราะว่าถ้าถ้าว่าจอดโอเคถ้าเราจอดรถมันจะดับปุ๊บเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้จอดขับไปอยู่ดีๆนะขับก็หกสิบเจ็ดสิบเพราะว่าแม่ดาเวลาเร่งรีบแม่ดาจะขับหกสิบเจ็ดสิบถ้าปกติแม่ดาก็ขับสี่สิบ ห้าสิบเนาะ ก็เลยว่าเวลาเร่งรีบแม่ดาก็ตอนแรกออกไปนะแม่ดาก็ แซงแซงเขาไปแซงรถอ่าสามล้อบ้างแซงรถมอเตอร์ไซค์บ้างคือใจจดใจจ่อว่าไปต้องไปให้ถึง อ่ามันจะสามโมงแล้วเนาะใจจดใจจ่อว่าต้องไปให้ถึง ก็เลยขับแบบ ขับไปอย่างสม่ำเสมอนะนะขับไปอย่างสม่ำเสมอ แล้วมันดับ เอ๊ะแม่ดาก็เลยงงไม่หาย ถ้าว่าน้ำมันหมดทำไมไม่ทำไมไม่เติมถ้ามันหมดถึงขนาดรถดับมันน่าจะเติมได้สองร้อยเนาะ เต็มถังมันจะได้สองร้อยแต่แต่รถของแม่ดาที่บ้านน่ะ เต็มถังก็แค่ร้อยเดียว แต่ว่ารถนี้มันถังใหญ่อยู่นะรถของลุงช่างน่ะ รถของลุงช่างน่ะวิ่งเร็วแล้วก็ถังก็น่าถังก็น่าใหญ่ เติมได้ร้อยแปดสิบเนาะ ก็เลยว่าทำไมมันมีเรื่องแปลกๆหรือว่า มันเกิดอะไรขึ้น งงเหมือนกันบางทีแม่ดาก็คิดว่า หรือว่า อ่ามีอะไรนะมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะแกล้งแม่ดาหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะพลังงาน พิเศษหรือว่าพลังงาน อีกอย่างหนึ่งที่เรามองไม่เห็น
นี่
ไปแล้ววะลุงวาง
ไปแล้วนะ
อืม
ไปไม่ไปบ่
ฮะ
ไม่ไปบ่
เขาจะรับล่ะ
<laughs> อย่าอยากคุยทีนะ
อืม นั่นแหละค่ะก็เลยยังงงไม่หายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี อ่ามีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะว่ามีเรื่องเกิดขึ้นแบบนี้หรือเปล่าถ้าว่ารถเสียก็ไม่เสียนะ พอเติมน้ำมันก็ติดได้ตามปกติ พอเติมน้ำมันก็ขับมาได้ตามปกติไม่รถไม่ได้เสียก็ปกติเมื่อกี้ก็ยังเอาไปให้ลุงช่างตรวจดู ก็ปกติเหมือนเดิมแต่ถ้าถ้าสมมติว่า เออเราจอดรถนี่มันดับแน่นอนรถอันนั้นน่ะถ้าจอดปุ๊บมันจะดับทันทีแต่อันนี้ไม่ได้จอดขับไปห้าหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบ แล้วอยู่ดีๆดับเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ